สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ทางช่องมด Channel มดมัด Channel กวางทองนำโชคค่ะ มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับน้องมดอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในคลิปของ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะงวดที่แล้วนะคะ เพิ่นให้มา วิ่งบนนะคะ เน้นหลักสิบนะคะก็คือศูนย์ค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเพราะว่า จับคู่ให้ที่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะคะเนาะค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะน้องมดบ่ได้นำเสนอไปนะคะ เพราะว่าน้องมดให้ศูนย์อยู่ข้างล่างเนาะ ค่ะแล้วก็ข้างบนก็ศูนย์เนาะก็ เอาที่จริงก็เบิ่งตัวเลขก็เห็นอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า บ่ได้เอามานำเสนอ เพราะว่าคลิปมันหลายนะคะเนาะคลิปมันหลายล่ะ ลางเทื่อแบบ ตัวเลขมันพี่เพิ่นส่งมามันมันทับกันนะท่านผู้ชมเข้าใจบ่มันทับกันนะเฮ็ดแบบเราก็เข้าใจว่าเออตรงนี้เราส่วนนี้เราเฮ็ดไปแล้วนะ แบบเราแค่อาจจะเว้าอาจจะเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแค่ผ่านๆบ่ได้เฮ็ดออกมาเป็นคลิปให้เห็นแบบเป็นคลิปแยกจั่งซี้นะคะเนาะก็คือคลิปแยกแบบเนี้ยบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเว้าให้ฟังในคลิปน่ะเว้าให้ฟังอยู่นะคะเนาะค่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นตัวเลขที่ว่าเรากำลังสนใจในตอนนั้นนะคะเนาะเราสนใจที่ว่าศูนย์ข้างล่างห้าล้าน เพิ่นก็เดินมายาวแม่นบ่คะท่านผู้ชม ก็ คิดว่าศูนย์อยู่ข้างล่างนะคะเนาะที่จริงนะถ้าเอาคลิปนี้ลงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็บางคนอาจจะได้กันข้างบนนำนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะคะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขหลายอีหลีค่ะท่านผู้ชมแบบลางเทื่อแบบน้องมดเลื่อนนะคะเลื่อนผ่านนะคะเนาะก็เลยเฮ็ดให้พลาดนะคะเนาะแต่ว่าคลิปเนี่ยเพิ่นส่งมาไวนะคะน้องมดก็ เลยมาหาเวลาเฮ็ดให้ เอฟ ซี สักก่อนนะคะท่านผู้ชมเป็นหยังกับแมงวันสองตัวนี้ก็บ่รู้บินอยู่นั่นแหละ เรือนไผเป็นคือเรือนมดแน่แบบแมงวันหลายแรงทุกคน ยายบอกว่าบ่ได้เป็นแต่เรือนเราเดะเรือนอื่นก็เป็นว่าซั้นแมงวันหลายคัก นะคะอ่ามาแต่ว่ามื้อนี้คลิปนี้งวดนี้สิบ่ให้พลาดนะคะเนาะค่ะก็จะพยายามนำเสนอให้ได้ให้มันครบเบิดซุคนเนาะงวดที่แล้วของพี่ลุงก็ถูกบ่ได้เอาลง เสียดายแรงนะคะเนาะถูกห้าศูนย์ศูนย์ห้า น้องมดก็บ่ได้เอาลงมีหลายคนอยู่นะคะ ที่ส่งตัวเลขมาแล้วน้องมดก็บ่ได้เอาลงเพราะว่า บ่มีเวลานะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเฮ็ดงานทางข้างนอกออกไปทางตามล่าหาตัวเลขข้างนอกนำแล้วก็ กลับมาแม่นบ่ท่านผู้ชมก็เมื่อยพอแรงแล้วเนาะก็เมื่อยแล้ว ก็สิมาเฮ็ดคลิปอยู่เรือนอีกมันก็เฮ็ดให้เราแบบเมื่อยคักนะคะเนาะค่ะ ลางคนอาจจะมองว่าการอัดคลิปแค่ห้านาทีสิบนาทีมันคงจะบ่ได้เมื่อยขนาดนั้นหรอกน้องมดนะคะเนาะแต่ว่าแบบ มันมีหลายขั้นตอนที่ต้องเฮ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นว่าถ่ายปุ๊บแล้วเอาลงได้ปั๊บเลยนะคะมันบ่แม่นนะคะเนาะค่ะเราก็ต้องมาฟังมาตรวจความเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกหลายอย่างนะคะเนาะก็อยากให้เข้าใจนะคะลางคนก็บ่เข้าใจนะคะพอมดเจอคอมเมนต์นี้ที่ว่า ก็อีแค่เวลาแค่สิบนาทีนะคะ เป็นหยังคือโทรสัมภาษณ์ให้บ่ได้นะคะ มันบ่แม่นเวลาแค่สิบนาทีลางเทื่อสิบนาทีนั้นพี่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ลางคนเฮ็ดงานประจำนะคะท่านผู้ชมเนาะลางคนเวลาเรามันบ่ได้ balance กันนะคะอย่างเช่นช่วงที่มดว่างพี่เขาอาจจะบ่ว่างช่วงที่พี่เขาว่างน้องมดอาจจะบ่ว่างน้องมดอาจจะไปข้างนอกนะคะเพราะว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดแค่งานอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชมเรายังต้องใช้ชีวิตประจำวันนะคะเนาะ ก็อยากให้เข้าใจทั้ง ทุกมุมนะคะท่านผู้ชมเนาะก็พยายามบอกให้ เอฟ ซี เข้าใจทุกมุมเนาะงวดนี้ก็จะพยายามเอามานำเสนอให้มันเบิดเพื่อที่จะบ่ได้ให้มันตัวเลขตกหล่นคือจั่งงวดที่แล้วเนาะค่ะเพราะว่าคันงวดที่แล้วนะมดลงให้ทุกคนว่าศูนย์ปักหลักสิบแบบคลิปแยกอะแน่นอนว่าทุกคนต้องได้แน่ๆได้ศูนย์ห้าแน่ๆ เพราะแต่ว่าคือแบบเรา เราไปเน้นศูนย์ข้างล่างเยอะเกินไปเนาะทุกคนมันก็เลยแบบเฮ็ดให้เราแบบพลาดนะคะเนาะค่ะแล้วก็เนี่ย เลข เลขพิเศษนะ วี ไอ พี นะกับเขานะคะเนาะ เลขอันนั้นเห็นบ่เลข วี ไอ พี อ่ะตลอดชีพที่มดเอาลงให้นะเข้านะวันหวยออกนะชุดนั้นมีมามือหวยออกนะคะท่านผู้ชมมาเกือบเที่ยงเลยแหละนะคะใครนะคะที่อยากได้นะรอคลิปนะวันหวยออกแม่นเพื่อถ่ายมาสี่หกหนึ่งเลขออกหนึ่งหกนะคะเลขสองหางเท่านั้นอีกหางหนึ่งมันจำบ่ได้ว่าตัวหยัง อันนี้เป็นของผู้ใหญ่นะคะเนาะ วิ่งบนตัวเดียวเนาะเขียนจังซี่เนาะวิ่งบนตัวเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดี
วิ่งบนตัวเดียว ผู้ใหญ่
โอ้ยเฮ็ดกล้องแหม
ใจดี หนึ่งเดือนเจ็ด หกหก นะคะ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้นะคะท่านผู้ชมจะบอกว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่แม่นปานใดนะคะแต่ว่าเลขที่ว่าแม่นนะก็คือ เลขวิ่งนะคะเนาะบ่ตัวนะคะเพราะว่า เอฟ ซี จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจได้เนาะว่าเออควรจะซื้อในลักษณะใดนะคะเนาะค่ะ เน้นเม็ดเดียว ห้าสองนะคะเนาะแต่ว่าเพิ่นจับให้สองคู่ก็คือ ห้าสองกับห้าหก เพิ่นเขียนเขียนแบบ เขียนให้คือเพิ่นเขียนให้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้ยเขียนวันที่ผิดตัวนี้ สิบหก เดี๋ยวดูด้วยกันนะคะ อ่าเนี่ยนี่นะคะทุกคนนะคะ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะหมดเขียนตามที่พีเพิ่นเขียนมาเลยนะคะเพิ่นเขียนว่ากทมมันก็เขียนกทมเพิ่นเขียนการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เขียนการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะเน้นห้าสองเม็ดเดียวนะคะวิ่งห้าเม็ดเดียวนะคะข้างบนนะคะ ทุกงวดเพิ่นจะปักหลักสิบให้แต่ว่างวดเนี่ยเพิ่นบ่ได้เขียนว่าปักไว้หลักสิบบ่นะคะแต่ว่าน่าจะเป็นหลักสิบนอกจากที่เพิ่นจับมาคือห้าสองกับห้าหกนะคะเนาะค่ะ หามันอยู่ในตำแหน่งหลักสิบคิดว่าน่าจะอยู่ นะคะในตำแหน่งหลักสิบเหมือนงวดที่แล้วนะคะเนาะวิ่งห้าเม็ดเดียวกทมนะคะผู้ใดมักก็ค่อยตามนะคะถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปก่อนนะคะตัวเลขทุกตัวน้องมดนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะค่ะ สำหรับสายวิ่งนะคะเลขวิ่งกันยังบ่ทันละพลาดเนาะห้าตัวเดียวนะคะ ถ้าให้ดูในโทรศัพท์มันจะเห็นไหม เดี๋ยวจะเอาใบเก่าให้เบิ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะกดได้ไหม นี่นะคะอันนี้คือของงวดที่แล้วนะคะ นี่อันนี้คืองวดที่แล้วศูนย์เม็ดเดียวปักหลักสิบแต่ว่าจับคู่ไม่ถูกคือให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่นะคะแต่ว่า เข่าศูนย์นะคะเข่าศูนย์นะเข่าศูนย์หลักสิบนะคะเลขออกหกศูนย์ห้านะคะค่ะอันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆนะคะเอาไปเว้าเป็นคลิปร่วมกับคลิปอื่นๆบ่ได้เฮ็ดคลิปแยกแบบงวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะก็เลยเฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายคนพลาดไปในข้างบนสำหรับเลขศูนย์นะคะเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะงวดนี้หาตัวเดียวค่ะถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับก็เอาไปจับใหม่นะคะเนาะค่ะ แต่ว่ายืนพื้นไว้เลยข้างหาหานี่บนนะคะแน่นอนนะคะเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ค่อยตามเด้อนะคะท่านผู้ชม น้องมดหาหลายแนวทางให้ท่านผู้ชมเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะเนาะค่ะ มีหลายแนวทางดีกว่ามีแนวทางเดียวค่ะท่านผู้ชม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเด้อแต่ว่าฝากดูคลิปให้จบนะคะสนใจครีมพันหนึ่งร้อยนะคะโปรโมชั่นนี้ลดสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องมดเนาะผู้ใดสนใจฝากสั่งจองเข้ามานะคะเนาะค่ะฝากเข้ามาสั่งจองกับน้องมดแน่เด้อค่ะแคลเซียมห้าร้อยห้าสิบบาทปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกโรคเกาโรคกระดูกพรุนกระดูกทับเส้นจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยนะคะเนาะน้ำมันสิบสองออยพาดค่ะตาฟ้าตาฟางตามัวตาแพ้แสงต้อลมต้อกระจกต้อเนื้อนะคะผู้ใดสนใจอุดหนุนน้องมดแน่เด้อค่ะส่งฟรีมีปลายทางนะคะผู้ใดสนใจสั่งจองกันเข้ามานะคะเนาะค่ะแต่ว่าคันว่าหาเนาะก็ไปตรงกับเลยความฝันน้องแอดมินนะเพราะว่าแอดมินก็ให้ยืนห้าเหมือนกันนะคะหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะของแอดมินนะคะผู้ใดบ่มาหาสองหาหกก็ไปซื้อหาหนึ่งหนึ่งหากับแอดมินก็ได้นะคะ ห้าศูนย์จะมาอีกบ่นะคะเนาะกะบ่แน่นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะค่ะเพราะว่าในหลายๆสูตรก็ยังมีหาศูนย์อยู่เลยนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วมันออกศูนย์ห้ากะบ่แน่เด้อนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ